มีเรื่องใหญ่ค่ะคุณผู้ชมเรื่องของพันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรเป็นผู้ต้องหาคดีโอนหุ้นเสี่ยชูวงศ์คุณผู้ชมคงจำกันได้นะคะมันเป็นคดีที่ญาติของเสี่ยชูวงเนี่ยเขาไม่เชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุรถชนต้นไม้ แล้วก็มีพิรุธเรื่องของการโอนหุ้นของเสี่ยชูวงมูลค่าประมาณสัก300ล้านบาทไปให้พริตตี้2คน ญาติของเสี่ยชูวงเนี่ยร้องขอความเป็นธรรมคดีอยู่ในชั้นศาล ปรากฏว่ามันเกิดเรื่องเข้ามาระหว่างที่คดีเนี่ยกำลังดำเนินไปในชั้นศาล เกิดเรื่องพี่ชายผู้พิพากษาซึ่งดูคดีนี้ถูกอุ้มค่ะ ลักษณะก็คือถูกอุ้มเพื่อเอาไปต่อรองให้ผู้พิพากษาตัดสินคดีให้เป็นประโยชน์กับพันตำรวจโทบรรยิน พันตำรวจโทบรรยินถูกจับนะคะแล้วก็ปฏิเสธมาโดยตลอดว่าไม่ได้ทำ ตอนนี้เนี่ยถูกคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เมื่อวานนี้ไปขึ้นศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง ปรากฏว่าพันตำรวจโทบรรยินกลับคำให้การค่ะ จากเดิมที่ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ได้ทำเปลี่ยนเป็น รับสารภาพว่านำทีมไปอุ้มฆ่าแล้วก็เผาร่างพี่ชายของผู้พิพากษาจริง เป็นคนแต่งชุดตำรวจไปอุ้มพี่ชายของผู้พิพากษาที่หน้าศาลเพื่อหวังจะเอาไปต่อรองคดีโอนหุ้นเสี่ยชูวง อ้างว่าแค้นผู้พิพากษาที่มีอคติระหว่างพิจารณาคดีโอนหุ้นซึ่งเจ้าตัวตกเป็นจำเลย อ้างว่าโมโห ที่ผู้พิพากษาลำเอียง ประกอบกับมีความกดดันก็เลยทำให้ขาดสติแล้วก็ก่อเหตุขึ้น จริงๆคดีนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชม มีผู้ต้องหาทั้งหมด6คนด้วยกันนะคะ พันตำรวจโทบรรยินเนี่ยเป็นจำเลยที่1เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ด้วย จำเลยที่2ก็คือนายมานัสทับทิมอายุ67ปี จำเลยที่3นายณรงค์ศักดิ์ป้อมจันทร์อายุ48จำเลยที่4นายชาติชายเมนกูลอายุ31จำเลยที่5นายประชาวิทย์ศรีทองสุขอายุ33และจำเลยที่6คือดาบตำรวจธงชัยหรือสจ.ออสวจีสัจจะอายุ63ทั้ง6คนนี้ ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์พูดง่ายๆก็คือเป็นคนบ้านเดียวกันกับพันตำรวจโทบรรยิน ที่เป็นคดีความอุ้มฆ่าพี่ชายผู้พิพากษาเนี่ยโดนกันไปทั้งหมด9ข้อหานะคะ ข้อหาแรกก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนเพื่อปกปิดความผิดอื่นของตนหรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่นที่ตนได้กระทำไว้ มีความผิดฐานร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้ใดเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่เป็นเหตุให้ผู้ถูกเอาตัวไปถึงแก่ความตาย ข้อหาที่ 3 คือร่วมกันหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ข้อหาที่ 4 ร่วมกันข่มขืนใจเจ้าพนักงานให้ปฏิบัติการอันมิชอบด้วยหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้ายร่วมกันกระทำผิดตั้งแต่ 3 คนขึ้นไป และยังมีข้อหาเป็นซ่องโจรสมคบกันกระทำความผิดมีระวางโทษประหารชีวิต มีข้อหาร่วมกันพยายามข่มขืนใจผู้อื่น มีข้อหาร่วมกันซ่อนเร้นทำลายศพเพื่อปิดบังการตายและสาเหตุการตาย มีข้อหาร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพก่อนการชันสูตรพลิกศพจะเสร็จสิ้นเพื่ออำพรางคดี แล้วก็มีข้อหา ร่วมกันแสดงตนเป็นเจ้าพนักงานและกระทำการเป็นเจ้าพนักงาน เนี่ยค่ะเพื่อให้คนอื่นเข้าใจว่าตนมีสิทธิ์และแต่งเครื่องแบบตำรวจโดยไม่มีสิทธิ์เพื่อกระทำผิดอาญา อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะคะ ที่ผ่านมาพันตำรวจโทบรรยินปฏิเสธมาโดยตลอดแต่ว่าล่าสุดยื่นคำร้องขอถอนคำให้การเดิมที่เคยปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา เป็นให้การรับสารภาพ โดยระบุว่าทำจริงร่วมกับจำเลยที่ 3 จำเลยที่ 3 ก็คือนายณรงค์ศักดิ์ค่ะ ซึ่งนายณรงค์ศักดิ์เนี่ยรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ พันตำรวจโทบรรยินร่วมกับนายณรงค์ศักดิ์จำเลยที่ 3 เตรียมอุปกรณ์อย่างเช่นน้ำมันยางรถยนต์สังกะสีอิฐบล็อกเพื่อเอาไปใช้เผาทำลายศพของคุณวีรชัยสกุลตะประเสริฐ คุณวีรชัยนี่คือพี่ชายของผู้พิพากษาค่ะ โดยมีการเอาอุปกรณ์ไปไว้ที่จุดเกิดเหตุ ที่เอาไปเผาศพของคุณวีรชัยบริเวณเขาใบไม้ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ จริงๆแล้วเนี่ยค่ะกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย มีการเตรียมการกันวันที่ 2 กุมภาพันธ์พี่ไก่
ครับ
วางแผนกันว่าจะจับคุณวีรชัยซึ่งเป็นพี่ชายของผู้พิพากษาเพื่อจะเอามาบังคับขู่เข็นต่อรองคดีกับผู้พิพากษาซึ่งผู้พิพากษาเนี่ยท่านเป็นผู้หญิงนะคะ คือคุณพนิดาสกุลตะประเสริฐ แผนการที่วางกันเอาไว้ก็คือจะเอาตัวพี่ชายของผู้พิพากษาเนี่ยไปขังเอาไว้ที่บ้านพักที่ใช้สำหรับหาเสียงเลือกตั้งซึ่งอยู่ที่อำเภอตาคลี ถ้าจับตัวคุณวีรชัยมาขังเอาไว้แล้ว แล้วต่อรองบังคับขู่เข็น คุณพนิดาผู้พิพากษาไม่สำเร็จเนี่ยถ้าคุณพนิดาผู้พิพากษาไม่ทำตามข้อเรียกร้อง ขู่ไปว่า อาจจะฆ่าพี่ชายของผู้พิพากษา แล้วก็จะเผาศพทำลายนี่คือแผนการที่วางเอาไว้วันที่2 กุมภาพันธ์ 4 กุมภาพันธ์ ลงมือทำตามแผนค่ะ พันตำรวจโทบรรยินกับพวกได้จับคุณวีรชัยพี่ชายผู้พิพากษาขึ้นรถโตโยต้ารุ่นสปอร์ตไรเดอร์คันเกิดเหตุเพื่อที่จะเอาตัวไปขังแล้วก็จะเอาไปต่อรองกับคุณพนิดาผู้พิพากษาตามแผน จะเอาตัวคุณวีรชัยไปที่บ้านพักที่อำเภอตาคลีทีนี้ระหว่างกำลังไปกันเนี่ยค่ะปรากฏว่าพี่ชายผู้พิพากษาคุณวีรชัยดิ้นรนขัดขืน ตอนที่อยู่บนรถเนี่ยวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะคะบนรถคันนี้พันตำรวจโทบรรยินเป็นคนขับ จำเลยที่3คือนายณรงค์ศักดิ์นั่งคู่มาข้างหน้า แล้วเบาะหลังเนี่ยนั่งกัน2คนจำเลยที่4กับจำเลยที่5คือนายชาติชายกับนายประชาวิทย์ คุณวีรชัยถูกจับมานั่งอยู่ตรงที่เบาะหลัง ระหว่างที่รถแล่นไปมีการขัดขืน จำเลยที่3ซึ่งนั่งอยู่เบาะหน้านายณรงค์ศักดิ์เนี่ย หันมาต่อยค่ะหันมาต่อยพี่ชายผู้พิพากษาคุณวีรชัยเพื่อให้หยุดการดิ้นรนขัดขืน ต่อยจนกระทั่งคุณวีรชัยถึงแก่ความตายทั้งที่ตอนนั้นการต่อรองกับผู้พิพากษาก็คือคุณพนิดายังไม่ได้บรรลุผลตามข้อเรียกร้องเลยนะคะ คือพูดง่ายๆพลั้ง จนกระทั่ง ตัวประกันที่จะจับมาเพื่อจะเอาไปต่อรองเนี่ยเสียชีวิตก่อน แล้วถ้าย้อนไปเนี่ยค่ะคุณผู้ชมแผนการนี้เนี่ยเหมือนกับจำเลยทั้งหมดเนี่ยติดตามทั้งตัวคุณวีรชัยทั้งตัวคุณพนิดาทั้งพี่ชายผู้พิพากษาทั้งตัวผู้พิพากษาติดตามมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะคุณผู้ชม ติดตามมาตั้งแต่เดือนมกราคม ตอนที่พันตำรวจโทบรรยินขับรถคันนี้ไปเนี่ยใส่ชุดตำรวจด้วย
ครับ
ใส่ชุดตำรวจแล้วก็อย่างที่บอกเนี่ยค่ะมีการแบ่งหน้าที่กันเลยว่าใครนั่งตรงไหนใครทำอะไรบ้าง ทีนี้ระหว่างที่คุณวีรชัยอยู่บนรถและตอนนั้นยังไม่เสียชีวิตเนี่ยมีโทรศัพท์โทรเข้ามาที่โทรศัพท์ของคุณวีรชัยพี่ชายผู้พิพากษาเนี่ย3 ครั้ง จำเลยที่3คือนายณรงค์ศักดิ์เป็นคนรับ และก็พูดตอบโต้กับบุคคลปลายสาย พันตำรวจโทบรรยินก็ขับรถไปจนกระทั่งไปถึงทางแยกจังหวัดสุพรรณบุรีซึ่งเลยจากแยกบางบัวทองไปแล้ว จอดรถลงไปปัสสาวะ นายณรงค์ศักดิ์จำเลยที่3ตามไปด้วย ทีนี้ระหว่างอยู่นอกรถมีเสียงโทรศัพท์ของคุณวีรชัยดังขึ้นมาอีก นายณรงค์ศักดิ์จำเลยที่3ก็เลยรับขึ้นมาแล้วก็คุยกับคนที่โทรเข้ามา สรุปแล้วก็คือคุณพนิดาผู้พิพากษายอมแล้วนะคะ คือยอมที่จะทำตามที่กลุ่มผู้ต้องหา ยื่นข้อเรียกร้องมา แต่ทางฝั่งของผู้พิพากษาคือคุณพนิดาบอกว่าขอคุยกับพี่ชายก่อนได้ไหม จากนั้นพันตำรวจโทบรรยินและนายณรงค์ศักดิ์จำเลยที่3เนี่ยกลับขึ้นมาบนรถ ส่งโทรศัพท์จะให้คุณวีรชัยพูดกับคนที่โทรศัพท์เข้ามาปรากฏว่าตอนนั้นพูดไม่ได้แล้ว เข้าใจว่าเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนายณรงค์ศักดิ์จำเลยที่3ก็ปิดโทรศัพท์ของคุณวีรชัยแล้วก็ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ติดต่อใครอีกเลยนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม เรื่องราวมันจะเป็นอย่างนี้ นายณรงค์ศักดิ์จำเลยที่3เนี่ยเอาโทรศัพท์เอากระเป๋าสตางค์ของคุณวีรชัยและแผ่นป้ายทะเบียนรถไปทิ้งที่แม่น้ำปิงค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็อย่างที่บอกนะคะมีการร่วมกันเอาร่างเนี่ยไปเผาเพื่อที่จะอำพราง นี่คือคำรับสารภาพที่เป็นการกลับคำให้การของพันตำรวจโทบรรยิน พันตำรวจโทบรรยินจำเลยที่1เนี่ยอ้างว่าไม่ได้มีเจตนาจะก่อเหตุเพื่อกระทบกระทั่งต่อองค์กรศาลหรือก้าวล่วงหรือดูหมิ่นเหยียดหยามองค์กรศาล คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นการกระทำต่อผู้พิพากษานะคะ
ครับ
ดังนั้นพันตำรวจโทบรรยินก็เลยอ้างว่าไม่ได้ต้องการจะไปกระทบกระทั่งองค์กรศาลไม่ได้จะไปดูหมิ่นเหยียดหยามองค์กรศาลแต่เป็นเรื่องเฉพาะตัว อ้างว่าเห็นว่าผู้พิพากษาคือคุณพนิดาเจ้าของสำนวนเนี่ยทำหน้าที่ลำเอียงขาดความเที่ยงธรรมมีอคติกับตนเองในระหว่างพิจารณาคดีโดยตลอด ทำให้เกิดความกดดันขาดสติยั้งคิดจึงได้กระทำความผิดในครั้งนี้ ขณะที่จำเลยที่2ถ้าลองไล่เลียงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้จะไม่มีจำเลยที่2โผล่ออกมาเลยว่าอยู่ในขั้นตอนไหนจำเลยที่2คือนายมานัทเนี่ยค่ะ ระบุอย่างนี้นะคะว่าเป็นคนขับรถฟอร์ดแล้วพาพันตำรวจโทบรรยิน และนายณรงค์ศักดิ์จำเลยที่3ไปรับจำเลยคนอื่นๆที่เหลือ
ครับ
คือจำเลยที่2ไปรับคนที่เหลือแล้วเอาไปส่ง
อืม
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นรับรู้เรื่องเกี่ยวกับการเตรียมการอุ้มฆ่าในครั้งนี้แต่อย่างใด ระบุแบบนี้ ทีนี้คุณผู้ชมคะหลังจากที่กลับคำให้การขั้นตอนที่มันจะเกิดขึ้นหลังจากนี้หลังจากที่พันตำรวจโทบรรยินรับสารภาพ เนี่ยทำให้ข้อเท็จจริงตามที่ให้การยุติไปบางส่วนดังนั้นศาลมองว่าความจำเป็นในการสืบพยานหลักฐานตามที่โจทก์ได้อ้างเอาไว้เดิมมันเปลี่ยนแปลงไปจึงให้ยกเลิกวันนัดสืบพยานหลักฐานตามที่กำหนดไว้เดิมและให้กำหนดวันสืบพยานหลักฐานใหม่ ที่จำเลยที่1ก็คือพันตำรวจโทบรรยินแถลงไม่ติดใจสืบพยานปากนี้ ศาลนัดสืบพยานที่โจทก์และโจทก์ร่วมอ้างอิงถึงวันที่12ตุลาคมค่ะ12ตุลาคมที่จะถึงนี้เวลา 10 โมงเช้าถึง 4 โมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวตามกันต่อค่ะคุณผู้ชม
ครับ อ่ะ